ค่ะ พบกับเซลล์เก๋คูโบต้าสุวัฒน์ชุมแพอีกครั้งนะคะเช้านี้ก็กำลังจะจัดเตรียมส่งมอบรถนะคะแทรกเตอร์ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด แรงม้าให้กับลูกค้าเก่าของเก๋เองค่ะ นี่เลย คันนี้เลยนะคะ ที่เก๋กำลังจะเตรียมส่งมอบในเช้ามื้อนี้นะคะ จะพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบของรถแทรกเตอร์ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด นะคะ นี่จะเป็นในส่วนของบรรยากาศในการแนะนำการส่งมอบรถนะคะ คุณลูกค้าคุณพี่จิรพงษ์งามผ่องเพิ่นก็จะมี ประเพณีเนาะค่ะเนาะในการรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน นิวฮอลแลนด์คันนี้รับงานคันเดียวบ่ไหวค่ะ ก็เลยจะต้องหาสมาชิกใหม่มาเป็นตัวช่วยเพิ่ม แฟนพันธุ์แท้ตัวจริงของคูโบต้า เดี๋ยวต่อไปเราสิมาชมบรรยากาศในการแนะนำส่งมอบนะคะ
บัดนี้แหละครับที่บ่ค่อยเมื่อย บ่ก็สามารถรับอิริยาบถเขาได้ครับน้ำหนักเขาส่ำใดเขา
ของขนส่งของเรานะคะ
เข้าใจเลย เพราะว่ามันสำคัญกับทุกอย่างครับอย่างหมดชั่วโมงงานเขาต้องโทรแจ้งทางบทโดยตรงเลยก็ได้
รถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะคะก็จะ
สตาร์ทเครื่องแล้วก็ต้องหายกันคันบ่หายก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องกับน้ำมันขาดแล้วนะพ่อเนาะ
มีข้อแตกต่างกันนะคะในเรื่องของระบบรถเนาะแล้วก็ข้อควรระมัดระวังการใช้งาน
โอเคครับมาตอนนี้ก็จะเป็นรอบเครื่องยนต์ เลขหนึ่งตัวนี้มันรอบเหมือนกับคันคันกอดของเราครับเลขสองกับมันรอบเลขสามสามมันรอบนะพ่อเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความจำเป็นค่ะที่ทางขนส่งเราก็จะต้อง
อ่า พ่อเห็นเลขที่รอบเดินยังอยู่วะ
มีการแนะนำส่งมอบ
อ่ะไม่เลยครับแมนบ่ได้นะพ่อเนาะ
สิได้ใช้งานได้อย่างดีแล้วก็อย่างต่อเนื่องแล้วก็ถูกต้อง
อันที่สองนะครับข้างล่างเนี่ย ไอ้ศูนย์จุดเก้านะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดโปรโมชั่นรถแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด แรงม้า ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลล์เก๋คูโบต้าสุวัฒน์ชุมแพได้นะคะ
บ่ขึ้นได้ครับพ่อแต่ลงบ่ได้ลงไหลลงลงสุดก็ล้อหน้าเขาได้ครับแม่นครับอ่า
ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกหนึ่ง หกเก้าเก้าแปด
แม่นครับผมก็คือ
เซลล์เก๋ก็พร้อมที่จะจัดโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้าตลอดไปคือเก่าค่ะ
ได้เปรียบหมู่เก็บงานครับเวลาปรับที่ปรับทาง อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นแค่ว่ามันต้องเข้าอยู่เนาะ
ขอบคุณมากนะคะ